ฝรั่งเศสใน map นี้รู้สึกว่าจะโดนจำกัดนะครับ โดนจำกัดไม่ให้สร้างปืนใหญ่ได้เกิน3อันนะ โอ้โอ้โอ้ขอกล้องขอกล้องขอกล้อง กล้องขอกล้อง โอ้ย สวยครับ มี starter pack
Cannot deploy here. New construction options. Building.
โอ้
Unit promoted.
โอ้สวยจัด
Complete.
โอ้ย
Unit promoted. New construction options.
ปั่นป่วนครับปั่นป่วน
Unit firepower upgraded.
โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย
Complete. New construction options. Building. New construction options.
โอ้โหอันนี้โคตรโกงเลย
Unit promoted.
โอเคผมเริ่มปฏิบัติการเอ้า
Our base is under attack. Construction complete. Cannot deploy here.
<laughs>
Our base is under attack.
โดน
Unit speed upgraded. Repairing. Building.
ขออนุญาตโอ้ยสีเหลือง มีอโป
Construction complete. Our base is under attack.
เฮ้ยเฮ้ย ผมขำ นะเยอะ ไปเหรอ โอ้โห ใส่กัน เลย
Construction complete. Our base is under attack. Building. Repairing. Building. Unit promoted.
โหใส่กันเลย
Construction complete. Unit lost.
เอ้าไฟฟ้า หมดพี่ ชาย
New construction options. Unit ready. Our base is under attack.
ออก อะไรดี
Ore miner under attack. Our base is under attack. Unit ready.
โอ้ ได้ เวลาแก้ แค้นของ ผมละ
Ore miner under attack. Unit firepower upgraded. Ore miner under attack. Our base is under attack. Cancel.
เรียบร้อยครับผม ขอ อนุญาต
Ore miner under attack. Unit lost.
โอเคผมว่าผมต้อง จัดการ สีฟ้าก่อน โอ้ย
Player defeated. New construction options. Unit lost. Training. Unit ready.
เฮ้ยนี่ผมปรับยู ริบัต rebalance เหรอ
Unit ready. Unit lost. Building.
โอเคครับ ตาย
Unit lost. Insufficient funds. Unit honor upgraded. Ore miner under attack.
โอเค อุ้ยสองสีนี้เขาต่อยกันอีกเสร็จผมอย่างเงี้ย
Unit speed upgraded.
โอ้คลิกไม่ค่อยโดนโอ้นิวเคลียร์เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าแบบนี้ไม่มีนะแบบนี้มีเหรอเนี่ย
Select target.
อโพคา ลิปอยู่ ไหน
Unit ready. Training. Unit lost. Training. New rally point established.
<laughs>
Construction complete. Select Unit ready.
ผมมีนิวเคลียร์ครับผมมีนิวเคลียร์ อย่าซ่ากับคนมีนิวเคลียร์นะครับ
Unit ready. Our base is under attack. Unit ready.
โอ้ยยิงถึงเหรอเนี่ย โหโคตรไกล
New construction options. Building.
มาครับมีคนให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ
Unit armor upgraded.
ขอเยอะๆขอกล่องเยอะๆโอ้ย เฮ้ยผมมีคนสะกดจิตนะผมมีคนสะกดจิตนะ ไปครับเดี๋ยวเรารอจานดาวเทียมยานดาวเทียมอะไรจาน UFO จานดาวเทียม <laughs> พูดซะหมดค่าเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปตั้งบ้านใกล้ๆเขาแล้วก็ทำอ่ะ
New construction options.
บรรยากาศยี่สิโคตรน่าคิดถึงเลย
Unit ready. Unit lost.
โอ้ย
Construction complete.
เรียบร้อยครับสีน้ำเงินเสร็จผมละไอ้สีแดงเสร็จผมละ โอ้ยถึงเหรอเนี่ย ขออนุญาตนะครับ
Nuclear missile launched. Building. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอเค โอ้โหสีแดงเรียบร้อยครับ โชคมันเข้าข้างผมมาดิเทพธิดาแห่งชัยชนะ GG ครับผม Yes comrade
Player defeated.
เอา กล่องมันเยอะเกินผมเก็บไม่หมดเลยดิ โอเคครับผม GG อันไดยินเลตี
Unit lost.
โอเค
Unit promoted.
โอ้ยรถแม่นี่นะ โอ้โห
Is under attack. Base is under attack.
เชิญ enjoy ครับผมโอ้โหฝรั่งเศส <laughs> ผมปิดบ้านไม่คุยกับใครตั้งปืนใหญ่จบเกมครับยกเว้นเก็บกล่องแล้วมันได้กล่องระเบิดในบ้านเท่านั้นแหละโอเคผมไปละ ขวาล่างคนเดียวโอ้ยสีแดงใจร้อนจัด พี่ชายกลางบ้านก่อนมันได้เปรียบจริงนะแต่ตรงนั้นมันโดนกระทืบนะอุ้ย เดี๋ยวนะผมมาตั้งมุมอย่างนี้มันดีไหมเนี่ยคือมุมอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเกิดกล่องตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเกิดความโลภว่าเอ้ยกล่องเกิดก็ต้องเก็บแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะผม <laughs> โศกนาฏกรรมนะ
Training.
โอเคน้องหมา
New rally point established. New construction options.
เนี่ย โศกนาฏกรรมผมปล่อยบอทเลย
Building.
เฮ้ย
Unit ready.
ปล่อยบอทแต่บอทไม่ยอมเอ้ยมีคนเก็บกล่องระเบิด
Construction complete. Unit ready.
Unit armor upgraded.
เอ๊ะหมาได้ armor นี่มันจะเก่งแค่ ไหนอ่ะ นี่ไง นี่ครับ ตัวอย่าง เฮ้ยพี่ชาย ใครมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย จำไว้ครับท่องไว้แมปนี้เรา ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ เก็บกล่องแถวบ้าน โอ้กดไฟฟ้ากดไฟฟ้า
Construction complete. New construction options. Unit lost. Construction complete. Ore miner under attack.
โอ้
Building. New construction options. Ore miner under attack.
เก็บดิพี่ชายอุ๊ย โอ้ยขอบคุณ ครับ ที่ไม่ใช่กล่องระเบิด เฮ้ยตรงนี้ไม่มี คนเอาเก็บกล่องเลย อิ่มอร่อย enjoy ครับผมโอ้โห <laughs> ประชาชนแออัดอยู่ข้างบนนี่เอง
Construction complete. New construction options. Building. Unit firepower upgraded.
โอ้เรียบร้อยครับสีแดงเสร็จ ผมละ เฮ้ย ผม สร้างนี่2อันทำไมเนี่ย
Construction complete. Building. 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 Player defeated. Construction complete.
ไปครับลดประชากรกันหน่อยลดประชากรกัน หน่อย
Ore miner under attack.
โอ้อยู่เคลียร์
Unit ready. Building. Unit lost.
ผมกำชะตากรรมของคนคนหนึ่งไว้ในมือตอนนี้
Construction complete.
เรียบร้อย ครับผม เฮ้ยรอฐานเดี๋ยวเรา ขยับขึ้นบนดีกว่าเนาะ โอ้โหตรงนี้มัน แหล่ง ขุมทรัพย์ ผม ชัดๆโอ้ย
Unit ready. Ore miner under attack. Construction complete. New construction options. Our base is under attack.
โอ้ย
Repairing. Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
โอเคครับ
On hold. Building.
โอเค
Unit ready. Unit lost. Unit ready.
โอ้ Mastermind
New construction options.
Let make some friend
Building. Unit ready. Building. Player defeated.
ไปครับผมสีแดง ถอดใจ ไปแล้วนะ
Construction complete. Unit ready. Unit lost.
โอ้
Unit firepower upgraded.
โอ้ โอเค ผมว่าได้เวลา จบ เกมนี้แล้ว ครับ โชคมัน อยู่ข้างเราอะไรก็ง่ายไปหมด ไปครับ รถเลเซอร์รัวๆพี่ชายต้อง โอ้ย เฮ้ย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 มีฐานล่องหนมีฐานล่องหน
Construction complete. Select target. Warning, nuclear missile launched. New construction options. Building. Unit promoted. Ore miner under attack. Force shield ready.
ตอนนี้ผม ต้องระวังนะไม่เก็บกล่องในบ้าน ครับ เพราะถ้า ผมเก็บกล่องใน บ้านเมื่อไหร่แล้วก็คุณผู้ ชมก็น่าจะรู้ดี ว่า กิตติศักดิ์ที่ ผมเคยเจอมันเกิดอะไรขึ้น
Unit ready. Unit promoted. Building. New construction options. Construction complete. Unit lost.
Unit ready. Unit lost.
Where do one set up โอเคครับผมฐาน แตกหมด
Player defeated. Construction complete. Unit ready.
ไปพี่ชีพให้ฉันหน่อย
Unit lost. Structure sold. Building.
<laughs> นี่คือความ เกรียนของ ฝั่งฝรั่งเศสนะครับ GG ครับผม โอ้ดวงมันอยู่ ข้างเราทำอะไรก็สดใสไปหมด สุ่มได้เป็นเยอรมันนะครับ ยูนิตรถถังไม่ได้ใช้ช่างมันครับ ไม่แคร์
Unit ready. Construction complete. You are victorious. Player. New construction options.
ปึ๊บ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 
Building.
ตื้อตื้อตื้อ
Construction complete.
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะเล่นด้วย กันพิมพ์ บอกในช่องแช ทได้นะ ครับ ผมไปตั้งห้องใหม่นะ
Building. New construction options. Construction complete. Building. Training. New rally point established. New construction options. Unit ready. Training. Unit ready.
จูวัน โอแกเซีย ดึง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  ดึงดึง
Construction complete. New construction options.
24/7.
Building.
ไปไปมาผมชอบเล่นแบบ ถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาเล่น engineer ผมเอาซิลสวนเลยนะ
Structure garrison.
ถือว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผม engineer มาขออนุญาตซิลสวนเลยละกันพี่ชาย เปิด map
Construction complete. New construction options. Building.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยึดแล้วเหรอเนี่ย มาเร็ว จัด
Unit ready. Construction complete.
เฮ้ย โอ้โห engineer
Unit lost. New construction options. Building.
Everything's made to fit, fast and light.
Training.
มาครับ มันเป็นเรื่องปกตินะไปเล่น โซเวียต เขาต้องเล่น engineer อยู่ละ
Unit ready.
Good day, Commander. It's in the bank.
New rally point established.
เรามีซิลแก้ขัดครับผม ซิล ready
Unit ready.
Who's your daddy? Hoorah!
Insufficient funds.
แต่ผมยังไม่ไปนะ
Made for speed.
ผมรอยิง engineer เขาก่อน
Construction complete. Unit ready. Building.
We can make adjustments.
Cancelled. Building.
Transformer panel in order.
New construction options.
มาแค่นี้มันไม่ราคาผิวพี่ชาย ผมสวนนะ อย่างนี้ผมสวนนะ บอกเลย
Unit ready. Building.
Watch my dust. Need a conversion?
Construction complete.
Need a conversion?
Building.
On the go. Made for speed.
On the go.
Transformer panels in order. Fast and light.
Unit lost.
เรียบร้อยครับ
Building.
ลืมสร้างรถถังเพิ่ม
New rally point established.
Chronominer reporting for duty. Good day, Commander. There it is.
Training. Construction complete. New rally point established. Unit ready. On hold. Building. On hold.
Check out the view.
New construction options.
Got a steady flow.
Unit ready.
Riding high. I'll take the high road.
Unit ready.
Riding high.
มาละ
Unit lost.
Yes, Commander. Disguise ready.
Construction complete.
Yes, Commander.
Unit ready.
โอ้
Building.
Agent ready. Indeed. Disguise ready. Operation underway. IFV ready.
Construction complete.
Watch my dust.
Unit ready.
Watch my dust. Perfect hideout. Nobody here but us trees.
Laying low.
Everything's made to fit.
Unit ready.
Made for speed. Need a conversion? Made for speed.
คิดถึงฉันหรือเปล่า อุ๊ยโอ้ โห
Unit lost.
Undercover.
Unit ready.
เอ้า
Building
Yes, sir.
พี่ ชาย
infiltrated.
Position.
New technology acquired.
Good to go. Chronominer reporting for duty.
Building.
Okay. Good day, Commander. Destination, Commander. Securing position.
Unit ready.
Vehicle ready. Outstanding.
Building.
อร่อยผมแล้วอย่างนี้
Bound forward.
Unit lost. Building.
Aren't the trees lovely?
Unit lost.
โอเคครับ เรา แค่ตอนนี้เราต้อง
On hold. Building.
Laying low.
เอาชีวิตให้ รอดนะ
Force shield ready.
Mean, green, and unseen.
Construction complete.
Look natural.
Building.
Nobody here but us trees.
Construction complete.
Look natural.
Unit ready. Building.
Chronominer reporting for duty.
Unit ready.
In no time at all.
Construction complete.
Ready to roll. Mining. Outstanding. Destination, Commander? Good to go.
โอเคครับ จัดการรถสอยกันเลย
Good to go. Destination, Commander? High speed, low drag.
ตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะผม ว่า
High speed, low drag.
On hold. Cancel.
Securing position. Vehicle ready. Securing position.
รถแรกเขามี 1 2 3 4 5 5 คัน
Unit reporting. Securing position.
Primary building selected. New rally point established.
Destination.
Unit ready.
Destination
Structure sold. Building.
Vehicle ready. Good to go. Panels charged. Focusing light energy.
Unit ready.
เขาจะเล่นเจ้าตัวนี้ครับ เอ้ย ผมสร้างเครื่องบินมาเกินเหรอ
Training.
Clear. Like the wind.
Unit ready.
Instruments pilot reporting.
Unit ready.
Changing vector. Yes, sir. Watch my six.
Panels charged.
Destination, Commander.
Stabilizers.
Bound forward. Ready to roll. On our way, sir.
Unit ready.
Perfect hideout. Unit reporting.
New rally point established.
On our way, sir. Bound forward.
Unit lost.
โอเค
Optic manifold clear.
Yes, sir.
พี่ชายมือลั่นหรือเปล่า
Want some shade?
Good to go.
Prism sensor stable.
Unit reporting. On our way, sir.
เนี่ยครับ คนไม่ได้คุมนะ
Panels charged.
Yes, sir.
เอ้ย
Unit ready.
Processed.
Aircraft pilot reporting. Instruments locked on. Yes, sir. High speed.
ภาพเดิมๆมาหรือเปล่าเนี่ย
Iron curtain detected. Unit ready. Low power.
Securing position. On our way, sir.
Building.
Lens shifters in working condition.
Ready to roll. Driver up.
Unit ready. Unit lost.
โอเคครับ Easy win นี่ผมปล่อยมือเลยนะ เนี่ย
Construction complete. Unit promoted. Unit lost.
Going mobile. One more for the Nobody here but us trees.
Unit ready.
ผ่านครับผม
On the prowl. Nobody here but us sanctuary.
Unit ready.
Laying low.
Unit lost.
Replanting.
Unit lost.
Natural.
Cancelled.
Want some shade?
Unit ready.
Now you see me?
Building.
Soon you won't.
Aircraft
Nobody here but us natural sanctuary. Going mobile.
Unit ready. Building.
Mean, green, and unseen. On the prowl. Natural sanctuary.
โอเคครับผมว่าผมต้องดันเข้าในบ้านเขาละ
Unit ready.
Perfect hiding. Time for an ambush. Laying low. Now you see me? Soon you won't. Sneak attack.
Unit ready.
Look natural.
โอเคครับ
Sneak attack.
Building.
Nobody here but us trees. Look natural.
Unit lost.
Natural sanctuary.
Construction complete.
Perfect hiding. Look natural.
คิดถึงฉันหรือเปล่า
On the prowl.
Building. Unit promoted.
Channel clear.
Channel clear
Ready to strike.
Prism tank in order, sir.
Construction complete.
Natural sanctuary.
Unit promoted.
Prowl. Creeping ahead. Laying low. Mean, green, unseen for terrain.
โอเคครับ
Unit ready.
Panels charged. Want some shade? On the prowl. Mean, green, here but us unseen.
Unit ready.
Going mobile. See me? Soon you won't. Natural sanctuary.
Building. Training.
Resolving target Natural sanctuary.
Unit ready.
Now you see me?
Unit ready.
Nobody here but us trees.
กดดันเข้าไปครับกดดันเข้าไป
Unit ready.
On the prowl.
Unit promoted.
เรียบร้อย
Nobody here but us energy.
ดันเข้าไปครับผมกดดันเข้าไปผมไม่ได้สร้างฐานเลยนะเนี่ย
Green and unseen.
Unit ready.
Replanting.
Player defeated.
ดีครับผมปุ๊บแสดงว่าเขาแม่นลายต่อบ้านด้านล่างนะครับแบบเกิดมาปุ๊บเขาเลือกเลยนะว่าอันนี้ผมต่อไปด้านหลังครับแต่ฐานคนผมจะต่อไปด้านหน้านะ
Construction complete. Building. New rally point established. Unit ready. New rally
เอ๊ะรอบนี้ผมก็สุ่มได้เยอรมันเหมือนเดิมนี่
Unit ready. New construction options. Construction Building.
เพลงมันมันจริงๆและชอบ
New construction options.
เหมือนเดิมครับ คือผมว่าฝ่ายโซเวียตอะผมเคยไปเล่นมานะ คือคนไหนก็ตามครับที่เล่นโซเวียตแล้วแบบเล่นบุกเร็วแต่ Grizzly ไอ Rhino แต่ต้นเกมเลยผมว่าน่ากลัวกว่านะครับ ผมคิดว่าน่ากลัวกว่าแบบฟาร์มอะ <laughs> หลังๆผมเริ่มไปแกะ สูตรแบบ คนเล่นเร็ว มานะ ของ ฝั่งโซเวียต อะผมรู้สึกว่าแบบ กดดันด้วย Grizzly แต่ต้นเกมอะอันตรายกว่าครับ เนี่ย ถ้าเขา กดดันต้นเกมแล้วด้วย Engineer ใช่ไหม ผมก็มีทางแก้ด้วยการที่ แบบ ผมก็แค่ จัด อันเนี้ย
Construction complete. New construction options. Building. Cancelled. Unit ready. Construction complete. New construction options. Building.
We can make adjustments.
จัดซิลบวก กับอันเนี้ยครับ IFV นะ มันแก้ค่อนข้างง่ายอะ เรียกว่าไปถอด สูตร แต่ผมก็ยังไม่เจอคนที่แบบโหดขิงๆนะครับ ที่แบบว่า โหดกาเราตายอะ
Training. Unit ready. Unit ready. Unit lost.
Tools of the trade. Yep. Tools of the trade. Made for speed.
ใส่ Engineer มาปะเนี่ย ใส่ Engineer มา ชัวร์ครับ วิ่งมาอย่างนี้นะ กะ ซัดหน้าอย่างนี้ครับ
Construction complete. Unit ready. Cannot deploy here. Building.
Trade. It's in the made for
ต้อง
Insufficient funds.
speed.
โอเค เขามาด้าน ล่างนะครับ
Construction complete.
Watch my dust.
เอ๊ะเกมนี้นี่ ค่า UI มันจะกว้างกว่านี้จะ เป็นไรไหมเนี่ย
Unit ready. Building.
Fast and light. Made for speed. Ready as ever. Mining. We can make adjustments. Running smooth. Watch my dust. Made for speed. Everything's made to fit.
Unit ready.
Yep.
เขาวิ่งบนแร่นะครับ วิ่งบน ราว แร่ เราได้เปรียบกว่า
Watch my dust.
Construction complete. Building.
Everything's made to fit.
New construction options.
Fast and light.
Training. On hold.
จับตาดูสีส้มอยู่นะ ขวาล่าง
IFV ready.
Unit ready.
Yep. Made for speed.
Unit ready.
Give me a plan. Yes, Commander.
Unit ready.
Disguise ready. Operation underway.
Construction complete.
Tools of the trade.
Unit ready. Cannot deploy here.
Tools of the trade. Yep.
Building.
Fast and light.
Unit ready.
เฮ้ย
Building. Construction complete.
Give me a plan. On my way.
Unit ready.
Disguise ready. Undercover. Everything's made to fit.
Unit lost. Building infiltrated.
เรียบร้อยครับ เฮ้ย
Unit ready.
Everything's made to
engineer ป่ะ
New technology acquired.
tools of the trade. Aren't the trees lovely? Unit reporting. Unseen. Laying low.
ผมต้องหา engineer แล้ว สอย ทิ้งละ อันตราย ครับ
IFV ready. Conversion.
Unit ready. Construction complete.
Ready to roll. Perfect hideout. Good to go. Everything's made to fit. Hitting them hard. On our way, sir.
Unit ready.
Yes, sir. Perfect hideout. Securing position.
เกมนี้ผมมันเป็น map ยาวนะครับ ผมจะเล่น
Vehicle ready.
Construction complete.
เป็นอันนี้ฟาร์มหน่อยแล้วกัน
Building.
Bound forward.
Force shield ready. Unit lost. Building.
Destination, Commander?
Low power.
Outstanding.
Unit lost.
Natural sanctuary.
Building infiltrated.
Ready to roll.
พี่ชาย trade จริงเหรอ แต่เขา trade คุ้มอยู่นะเนี่ย
New technology acquired. Unit lost.
Vehicle ready. High speed, low drag.
Unit ready.
Channel clear.
Building.
Channel clear.
IFV ready. Running smooth.
Unit ready.
Running smooth. Unit reporting. Sanctuary. Good to go.
Construction complete. Building.
Yes, sir.
โอเคครับ ได้เวลาขยายฐานรถถังแล้วล่ะ
Tools of the trade.
Unit ready.
I'm your man. How about a swim? Need a conversion? On the go. Vehicle ready. Nobody here but us speed, low drag. Aircraft reporting.
Unit ready.
Aircraft reporting.
Vector. IFV ready. Watch my dust.
My six.
Unit lost. Construction complete.
Destination Commander. Securing position.
โคตร เกรียนอะไอ้ step เนี่ย
Unit ready. Building.
Destination Commander. Bound forward.
นี่มีน้อง engineer อยู่ในนี้จริงด้วย
Primary building selected.
Outstanding.
แต่เราบวกตอนนี้ไม่ได้นะ ครับ
Ready. Training. New rally point established.
แต่ตอนนี้เราค่อนข้างได้ เปรียบนะ ไม่จำเป็นต้องรีบเล่นอะไร มากครับ
Unit ready. New rally point established.
Check out the view. Pushing away.
Construction complete. Unit ready. Building.
Unit reporting. Green, high speed, low drag.
Unit ready.
Aircraft reporting. Unit reporting. Bound forward.
What my six
Unit ready.
Pushing away. Yes, sir. Natural sanctuary.
Building.
เอาเครื่องบินมาเพิ่ม ครับ ต่ำ อาก
Unit ready. Warning, Iron Curtain detected. Unit ready.
Up and over.
Unit ready.
I got 'em. Pushing away.
Unit ready.
Aircraft reporting. Pilot reporting.
Chronosphere ready.
Soar. Igniting
Select target. Unit ready.
พี่ชายเผลอเลอไปหรือเปล่า เอ้ย ทำไม
Unit ready. Unit ready. Unit ready.
Securing position.
Unit lost.
Unit reporting. Weapon ready.
Unit ready.
โอเคครับ
Unit promoted. Unit lost.
Pilot reporting.
Unit ready.
Locked on.
Unit ready.
Channel clear.
Unit ready.
Like the wind. Vehicle ready. Outstanding.
Unit ready.
Rockets in the sky.
On hold. Building.
All
โอ
Unit ready.
้
Destination. Channel clear. Wilco. Unit reporting. Good to go.
ผมว่า ผมพอสู้เขาได้แล้วนะ
Unit ready.
High speed, low drag.
Superior
Fire zone
Unit promoted.
Outstanding. Aren't the trees Now you see me?
Unit ready.
Soon you won't.
Warning, Iron Curtain detected. Construction complete.
Outstanding. Want some shade? Compensating for natural flux. Unit reporting.
Building.
Bound forward.
Primary building selected.
Yes, sir. Ready to roll.
New rally
สิ่งที่เราขาดตอนนี้คือรถเลเซอร์ครับ เอาไว้เคลียร์พวกนี้นะ
Yes, sir. On our way, sir.
Unit ready.
Rockets in the sky. I'll take the high road.
Yes, sir. On our way,
บุกครับผม
Unit ready.
Vehicle ready. Driver up.
Unit lost. Building. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit lost.
โอเคครับ
Unit promoted.
GG ครับ ผม
Chronosphere ready. New rally point established.
อ๋อโอ้ โห GG ครับ
Unit lost. Player